おはようございます。
แล้วก็สวัสดี FC คนดูทุกท่านด้วยนะผมมากลับมาอยู่กับผมนัทซันโกคูคนเดิมนะทุกคนนะก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะทำไมผมเปิดคลิปนี้ทุกคนคือในคลิปนี้ผมพาทุกคนมาเก็บอาวุธขั้นที่ 4 ของ Sun Quan นะครับผมมาก็ซึ่งอาวุธขั้นที่ 4 ของเขาเนี่ยเป็นการเก็บอาวุธที่แบบโอ้ด่านดาวตันทุกคนซึ่งบอกเลยว่าศัตรูถึกมากถึกโคตรถึกเชี่ยและใช้เวลาอัดโคตรนานคือในคลิปนี้ที่ผมอัดไว้นะทุกคนผมใช้เวลาเล่นกว่าครึ่งชั่วโมงนะผมเลยแบบ นะ ต้องตัดให้มันสั้นลงนะผมก็เพื่อที่มันจะไม่ได้ลำบากต่อการตัดคลิปผมด้วยผมแล้วก็ไม่ให้มันนานเกินไปด้วยเนอะก็โดยภารกิจของการปลดล็อกอาวุธขั้นที่ 4 ของ Sun Quan ผมให้เราเล่นด่านที่มีชื่อว่า Siege of Defy Castle นะผมเล่นเป็นฝั่งของง่อกกนะผมให้เราทำการสังหารเตียวครับนะผมเขาจะอยู่ ตรง มันจะมีประตูตรงนึงที่มันปิดใช่ไหมล่ะไม่ให้กองทัพเราเข้าไปตรงกลางไงไอตัวเตียวครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงประตูฝั่งซ้ายมือผมนะให้เราขึ้นมาทางฝั่งซ้ายมันจะง่ายสุดเนอะจะไม่มีแม่ทัพมาดักกระทืบเรานั่นเองทุกคนถ้าเราไปทางฝั่งขวาเนี่ยเราต้องไปผ่านเขาทูซึ่งมันเสียเวลากว่าจะฆ่าเขาทูได้เนี่ยแล้วบางทีเดี๋ยวแม่งก็ชาร์จเกตมูโซแล้วแม่งก็เพิ่มเรื่องอีกนะผมเสียเวลามากทุกคนก็ขอย้ำผมว่าด่านนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะเป็นด่านธงตันเนอะศัตรูทุกตัวถึกไม่พอตีแรงด้วยโดยเฉพาะพวกแม่ทัพนี่ต้องระวังผมโดยตัวในส่วนของตัว Sun Quan นะผมไม่แนะนำว่าให้เอามูโซขั้นสุดยอดไปนะเพราะอะไรคือผมลองเปรียบเทียบแล้วระหว่างการใช้มูโซธรรมดากับการใช้มูโซแบบติดไฟนะทุกคนปรากฏว่ามูโซธรรมดามันแรงกว่าครับแต่ข้อเสียคือศัตรูไม่ลอยไงและทำให้ศัตรูกดสวนได้ผมแนะนำให้ทุกคนไปปลดล็อกเอาไอเทมที่มีชื่อว่า power score ไปก่อนนะผมซึ่ง เมื่อเราดวลอาวุธกันนะผมเราจะไม่มีวันแพ้นะทุกคนแต่ถ้าหากว่าเรากำลังจะแพ้ในการดวลอาวุธมันจะปรับให้เราเสมอกันนะครับผม ถือว่าเสียจังหวะทั้งคู่นะทุกคนถือว่าเท่าเทียมกันและเราก็จะไม่โดนตบไปก่อนด้วยนะไม่ใช่แต่ว่าไอ้พวกทหารเลวมันจะดักลุมคุณก่อนนะทุกคนและทำคุณกระเด็นอันนั้นก็ดวงซวยจริงๆโอเคผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยเลยผม let's go ตรงนี้แหละที่แม่งยากจะแบกสังขารกูไปตบสุมาอี้ได้เปล่าเนี่ยฮะ แล้วตรงนี้แม่งส้นตีนนับ10มาลุ้นกันนี่ครับผมสังหารเตียวครับดาวุธเราจะกดนะ โอ้โห บอกเลยถ้าผมมาคนเดียวนี่ผมรับ damage เต็มๆนะเว้ยเลยต้องเอาบอดี้การ์ดมาด้วยคือบอดี้การ์ดเนี่ยผมจะเปิดให้มันเป็นโหมดแบบโหมด ป้องกันนะคนเป็นโหมดถึกคือมันจะไม่ช่วยเราตีนะแต่ว่ามันจะเพิ่มโล่เพิ่มค่าเราป้องกันขึ้นมาแล้วมันก็จะคอยบล็อกด้วย ก็คือมันจะช่วยล่อศัตรูไปตีพวกมันนั่นแหละนะ คือแบบถ้า damage แต่ผมทำคนเดียวได้เว้ยแต่ถ้ารับ damage เนี่ยผมรับคนเดียวไม่ไหวโอ้โห โอ้โห ไม่ได้สวนเลยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมา มูโซธรรมดาไปก่อน โอเคต้านพลังไงกูก็แพ้เว้ย ปรับเสมอเพราะ item มา จังหวะนี้แหละมึงเผลอเหรอมึงเผลอเหรอฮะมึงเผลอเหรอ โอ้ยโอ้ยแดงแล้วแดงแล้วเลือดแดงแล้วไอเชียเตียวครับแม่งหิวเลือดด้วย มามูโซขั้นสุดยอด มันอาจจะเบาลงมานิดนึงแต่ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนมีอะไรให้ใช้เว้ย มา อีพวกเวนี่มันก็ถึกเหลือเกินอีพวก unit บอดี้การ์ดศัตรูเนี่ย ถึกมาก โอ้โหไอ้เหี้ยมึงใส่แล้วป้องกันเท่าไหร่เนี่ยฮัลโหลไม่ตายได้ไงวะไม่ชุดเดียวไม่หายนะ มาช็อตนี้เคลียร์ไปก่อน โดนเตียวครับปะวะโดนปะวะโดนปะวะ ไหนเตียวครับเตียวครับอยู่ข้างหลังอ้าวต้านพลังอีกรอบหนึ่งมา เสมอโอ้ยเชี่ยโดนชิบหายแล้วเชี่ยไม่ ตายแล้วแป๊บนึงจะตายแล้วไม่ โอ้โหเตียวครับยังไม่ตาย ให้ตายสิ ปั๊มเกตเร็วๆปั๊มมูโซเกตเร็วๆมูโซเกตแล้วเปิดอีกรอบนึงตายเตียวครับเตียวครับอยู่นี่เตียวครับอยู่ตรงนี้เตียวครับอยู่ตรงนี้ชุดเดียวตายไหมตายไหมตายไหมแตกเรียบร้อยโอเค แม่งเอ้ยอย่างตึงเลย เดี๋ยวคือรอข้อความปรากฏทุกคน หาเลือดรอไปก่อน เชี่ยยังเหนื่อยโอเคครับผมข้อความอาวุธของเราปรากฏแล้วอยู่ตรงไหนไปดูกัน นู่นทุกคนอยู่ตรงนู้นเลยไปเราไปเก็บกันทุกคนไป
นู่นทุกคนอาวุธของเราอยู่นู่นนี่เลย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 อาวุธของเรา เก็บมาเรียบร้อยครับทุกคนฮ่าฮ่าได้ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย เหนื่อยจริงนะเว้ย มันเป็นอะไรที่แบบทรมานนิ้วมากมันทรมานจิตมากโคตรปวดหัวเลยแม่ง คือแบบว่าศัตรูถึกที่ถึกแบบชิบหายเลยทุกคน โอเคผมปราการด่านสุดท้ายคือการเข้าไปสังหารซูมาอี้ให้ได้ นี่แหละยากเราจะข้ามได้เปล่าก็ไม่รู้นะ
สังหารพวกมึงให้หมดก่อนเคลียร์พวกมึงให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปเอาสุมาอี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนลุม เราต้องตัดปัญหาก่อน ตัดไฟแต่ต้นลมมา ให้หมดกูยอมเสียเลือดกับพวกมึงตรงนี้เว้ยดีกว่าไปยอมโดนลุมอย่างหมาไม่เอานะ เหนื่อย เหนื่อยจริงเหนื่อยจัง เฮ้ยโอ้เราป้องกันสวยสุดยอด ต่อชีวิตเราได้อีก400ตัวแล้ว เฮ้ยข้างหลังนั่นซาลาเปาโอ้
มาผมบอกเลย เกมนี้เล่นระดับยากแม่งเหนื่อยมาก ภาคสียังง่ายกว่าเยอะการเก็บเนี่ย ยังไม่ได้มีอะไรยุ่งยากวุ่นวายอย่างนี้ อันนี้อะไรกันเนี่ย เหนื่อยชิบหาย <laughs> ขอไปกับคำหยาบทุกคน นะดูเพื่อความบันเทิงครับผม ไป เพื่ออาวุธผมต้องผ่านไม่ได้เพื่ออาวุธขั้นที่4แล้วก็เพื่อคลิปนี้ มาอีกยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โหเหลืออีกเยอะเลย ดีนะบริการผมยังเหลือเยอะอยู่เป็นเกราะคุ้มกันให้ผมได้อยู่เว้ยรับ damage แทน ผมอยากให้ผมบอกครับ damage ผมทำคนเดียวได้ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าให้ผมรับ damage คนเดียวผมรับไม่ไหวเว้ย ดังนั้นต้องให้บริการมารับตีนแทน ไม่ได้เย็นชานะแต่มันจำเป็น เพราะถ้าผมเปิดให้บริการช่วยตีผมบอกเลยบริการผมก็แห้งครับบางอยู่ดีนิ่มอยู่ดี ต้องให้มันช่วยรับ damage มากกว่าช่วยตีนะเพราะมันก็ไม่ได้ตีแรง เฮ้ยตบลงไป ข้างล่างมาอีกดีนะพวกมันไม่โถมมันขึ้นมาโถมขึ้นมานี่ชิบหายนะบอกเลยเหนื่อยกว่าเดิมอีก เห็นไหมครับว่ามันถึกมากทุกคน แม่งถึกมากต่อไปซูมาอีพวกเรา นั่นคือบอส ตัวสุดท้ายเราต้องฆ่ามันให้ได้เพื่อที่จะจบด่านนี้ และมันก็ยังมีบริการที่ผมยังไม่ได้เคลียร์อีก มันมาแล้ว มา เข้ามา เข้ามา มา ไม่กลัวแล้วเว้ย มาเลย กูไม่กลัวมึงแล้ว นี่คือการเดิมพันทั้งหมดที่กูมี อะไรนี่คือซาลาเปา3ลูกมาเต็มเต็มหลอดต่อชีวิตได้อีกเยอะมา โอ้ บล็อกกูอีกแล้ว เอ้ย มึงบล็อกอีกแล้ว ไอ้ยา เฮ้ยใน item เกือบลืม เก็บก่อนเก็บก่อนดีไม่ดีไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อนนะทุกอย่างจำเป็นหมด item ก็ดีตอนนี้ item ผมยังไม่ max เลย เฮ้ย ไหนว่าสุมี่นี่ไง นี่ไง นี่ไงมึงเหลือตัวเดียวแล้วกูก็สบายใจแล้วเว้ย นะ พวกนี้แม่งเหลือน้อยแล้วไอ้พวก กีกี้ทั้งหลายเหลือน้อย มา ตายตายซะตายซะไม่สวนโดนเต็มเต็ม ขอปั๊มเกณฑ์หน่อยขอปั๊มเกณฑ์หน่อยขอปั๊มเกณฑ์หน่อยบอกเลยถ้าไม่ตายแรงโอเคสวย สวยถ้าไม่ตายเต็มพอดีสวย เอ้ยอย่าไปตีเอ้ยอย่าเปลี่ยนโอ้ แม่งบล็อกอีกแล้วบอทเกมนี้แม่งบล็อกเก่งมาก สุดยอดแห่งการบล็อกสุดยอดแห่งการบล็อกจริงๆบล็อกอีกแล้ว อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้จะตายตรงนี้ไม่ได้เรามาไกลถึงขนาดนี้แล้วไม่ได้เราเล่นมานาน มาเอ้ยมึงอย่าเพิ่มเลือดนะ <laughs> มึงอย่าเพิ่มเลือดนะ อย่าเด็ดขาด อีกทีเดียวมึงจะตายแล้วอีกทีเดียวเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ว้า ไม่ได้ ฟาดไป ผ่านแล้วทุกคน ผมผ่านแล้ว ผมหมดล็อกกันได้แล้ว เฮ้ยเหนื่อยมาก ไปครับ ไปดูทักทายอาวุธของเรากันดีกว่าทุกคน มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ว้าว นี่เลย อาวุธขั้นที่ 4ของเรา โอ้ยและเป็นอาวุธที่บวกพลังได้เยอะแม่งคุ้มค่าแก่การเก็บมาก เหี้ยน้ำตามันจะไหล โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับการปลดล็อกขั้นที่ 4 ของ Sun Quan นะผมใน Dynasty Warriors ภาค 3 หรือชิซากุคุมุโซภาค 2 ทุกคน ก็ ถ้าชอบกันก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับท่านนัทซังโกคุหน่อยผมมาก็เหนื่อยมากพอแล้วเนอะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดด้วยผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆเนอะ สำหรับ part หน้าผมจะพาทุกคนไปเก็บของตัวไหนกันต่อก็ อย่าลืมติดตามชมด้วยผมสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบไปแล้วขอตัวไปพักก่อนแม่งเหนื่อยมาก นะ ครึ่งชั่วโมงกว่าไอ้บ้าเอ้ย ไปครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย